สวัสดีทุกทุกท่านด้วยนะครับ สู่รายการนะครับ Gamer Game Review นะครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมกับเกม Harry Potter and Deathly Hallows Part สอง หรือที่รู้กันก็คือเครื่องรางยมทูต Part สองนั่นเอง ตอนนี้วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมกันนะครับ ลองเล่นกันดูครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าพอดีผมโหลดภาคไอของไอ้เจ้าชายเลือดผสมไม่เจอ ผมก็เลยเซ็งผมก็เลยลองมาเล่นภาคนี้ดูเลยทีเดียว ครับ New Game เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไป Option ก่อนเลยครับ Audio ลดไปสักครึ่งหนึ่งโอเค ส่วน Display นั้นขออภัยด้วยครับ พอดี พอดีผมเองก็ คอมก็ไม่ได้ การ์ดจอมันก็ไม่ได้เทพอะไรมากครับ แค่พอเล่น Minecraft ไม่แหลกเฉยๆครับ โอเคครับ คือภาคนี้มันแบบออกแนวเกมออกมาประมาณสักเอ่อ third third person shooting นะครับ ก็คือมุมมองบุคคลที่สาม ซึ่งจริงๆก็เสกได้ไม่กี่คาถาหรอกครับ แต่ว่าภาพเขาทำให้สวยขึ้น เนื้อเรื่องที่อะไรไปกว่าเดิม มีการเออท่าแอคชั่นอะไรใหม่ๆด้วย แบบเหมือนเกมยิงปืนเลยนะครับเกมนี้ โอเค ไปทดสอบโดยการกด New Game ครับ เอ่อ ถ้าเป็นผมผมไม่ ผมขอ Adventure แล้วกัน เพราะว่า Normal รู้สึกจะเป็นระดับง่าย ถึงแม้จะเคยตายใน Normal ก็ตาม <laughs> ผมเปิดซับแล้วนะ Use mouse สอง to target more accurately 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 เอ้ย accurately อะไร โอ้โห อ่านไม่ออก ไม่รู้จะอ่านว่าอะไร ตี้หรือลี่ดี คือมันเกมนี้มันก็โหลดนานนะครับ ตอนนี้เราก็มีให้ดูแบบ เอช ดี เลยทีเดียว เอ้ย ไม่ใช่ละ การ์ดจอไม่ถึงดู เอช ดี ไม่ได้ แต่ว่าที่รู้ก็คือเรา ก็คือเนื้อที่ผมสามารถเล่นจนจบ chapter เลย โอเค ผม skip movie ไปครับอันแรก เอ้า เอ้ย กู กูไม่น่า skip movie เลย คือแบบฉาก cutscene ผมไม่ ผม ไม่ชอบเท่าไหร่เพราะว่า
Griphook and Bogrod will take the direct route to the vault.
มันเออ มันนาน ครับ
We'll have to find another way down.
โอเคครับ chapter หนึ่งนะครับ กริงกอนนะครับ คลิกขวาเล็ง เอา คลิกซ้ายไม่ได้อันนั้นเหรอ อยู่กับที่หันเมาส์ได้ด้วยเว้ย เห็นไหมครับ มันออกแบบมาแบบ แบบ ที พี เอส เลยครับ แต่ว่ามันต่าง มันก็ไม่ต่างอะไรกับเจ้าชายเลือดผสมครับ เจ้าชายเลือด ผสม มันก็
I've never been this deep into Gringotts before.
ตอนสู้มันก็
It's massive.
มีคาถาก็ไล่ไม่เหมือนกันด้วย
Whatever it was, it sounded big. Big and hungry.
เอาคุณนึกว่าจะเสกคาถาอะไรอีก อ่า checkpoint แล้วแสดงว่าข้างหน้านี้ต้องมีอะไรแน่นอนครับ แน่นอน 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 <laughs> Get to cover อ่า cover กูกดอะไร อ๋อ space bar มาครับ ก็จะมี อ๋อ เฮ้ย มีกาดด้วยเว้ย รอให้ไปก่อน รอให้ไปก่อน เมื่อไหร่จะไปอ่ะ ช้าจังเลย ช้าจุง ช้าจุง เบย
Harry, we need to get past those guards.
ตอนนี้ ก็คาถา
Better stun them before they raise the alarm.
แรกศัตรูไปฟ้านะครับ จุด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  เอา
Thieves!
กด เอากดคลิก คลิกรัวไม่ได้ เอา
If we want to get deeper into Gringotts,
ต้องกดคลิกทีละครั้งแล้วครับ
we'll have to
โอ้โห ยังกับมึงทำอย่างกับ
I can't believe there are guards here already.
ว่าคาถานี้เป็นปืนรัว เป็นปืนเลยนะมึง มีแบบ ถ้ายิงรัวๆแล้วมันจะไม่แม่นไง
What's wrong with this door?
Looks like some sort of locking charm.
Don't worry,
ดูเหมือนว่า มันจะ
I'll take care of it.
ล็อกด้วยคาถานะ
Alohomora!
ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะจัดจัดการเอง อารมณ์โหรอ
Stupefy!
โอ้โห ไปครับ
What's that noise?
เฮ้ย
Cart full of guards.
อู้หู อยู่ด้าน บนครับ
Quick, we better hide before they see us.
Card full of guard ก็คือหลบอยู่ตรงนี้ครับ
That was too close.
เกือบไปแล้ว
They found us!
Stupefy! Stupefy!
โอ้โห จริงๆก็เสกแบบไม่ต้องคลิกขวาก็ได้ครับ
Oh, that was better than expected.
ถ้าคลิกขวามันจะแม่นยำกว่าเฉยๆครับ เทียบกันดูครับ มันไม่ค่อยต่างอะไรกันเท่าไหร่ครับ กดแล้วก็มันจะมีอย่างกับทำเป็นกดเลขหนึ่งเพื่อกดไอ้หมุนเมาส์ หรือไม่ก็กดเลขหนึ่งเลขสองเลขสามอะไรอยู่ด้านบนนี้เพื่อเออเลือกคาถาครับ กดแท็บก็คือเพื่อไปมองเป้าหมายดูนะครับ ไปครับวิ่งไป เฮ้ยอะไรอ่ะ
What is causing that smoke?
There aren't any fires down here, are there?
I don't think so.
โอเคครับ กดแท็บไปเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ด้านบนนั้นมีของ จะไปยังไงวะ
Stupefy!
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปต่อก็ได้ครับ ไม่อะไร กดแท็บทำไม
Somebody's coming. We should get out of sight.
มีบางคนมา ให้เรามาหลบตรงนี้ เสกคาถาลูมอสด้วยนะเนี่ย
Stop where you are!
กดคลิกซ้ายแบบตอน take cover ก็จะเป็น
Blimey, you lot have a nerve.
สุ่มมั่วเลยนะเนี่ย มาสิ ไปทางไหนต่อเฮอร์ไมนี่
We do know the way back, right? I mean, how are we going to get out?
ไปครับ วิ่งไป แฮร์รี่ โอ้โหแทนโปเทโก้คลิก เอาชิปซ้ายโปเทโก้
Look out, Harry! We can't get past them! See if you can get closer to him.
Yeah, mate. Use Protego or we'll be here all day.
เออได้อะไรเหรอ
Potter, surrender!
ได้แล้ว
Thanks, Harry.
ไม่เชื่อ <laughs> เป็น
You probably could use some Protego, mate.
ห่วงกลัวลูกไม่ได้เล่นใช่ โอเคครับ จากนี้เราก็ต้องเสกคาถาอันนี้นะครับ
Protego!
ที่มันรัวๆนี้มันครูซิโอนี่ เออเออโอ้โหโดนหัวกูเต็มๆเลย
There's nowhere to go, Potter!
เออ ไปไปกันแล้วไป โอ้โห ขึ้นจอเขียวเลย
There's no way out, Potter! You won't escape! Hold still!
Hold still
Stupefy!
คือถ้าพูดเป็นคำก็คือไม่ได้ไม่ได้กินหรอก
Came down for the
อืม เรียบร้อย เอามาหลบอะไรตรงนี้ร้อน
How did you like the thief's downfall, eh?
จากนั้นข้ามสะพานไป ข้ามไป ข้ามไป อือหือ ข้ามแบบดิจิตอลเลย ให้เดี๋ยวไปดูก่อนมีอะไรหรือเปล่า เอา
Stupefy!
ไม่มีด้วย อือหือ <laughs> ยุงกัด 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 จอยรอน
Watch out, Ron. This bridge doesn't look very stable.
and Hermione please don't look very stable
Really, Hermione? I don't know what you're
ไปปั๊บ อะจุ๊บปะ
worried about. Sorry, mate.
Honestly, Ron. It's no use, Harry. We'll go on ahead. See if you can find another way down.
โอเคครับ ขอคัดสัก ขอคัดสักครู่ครับ มัน มันแหลกจุงเบย ตอนนี้ โอเค คัดก่อน